ดวงจันทรากลมโตสว่างกระจ่างฟ้า แต่บรรยากาศรอบคฤหาสน์ของ กูเหวินเทียน กลับเต็มไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น อาคมบังตาที่เคยหนาแน่นเริ่มสั่นไหว เนื่องจากเหวินเทียนต้องแบ่งพลังปราณส่วนหนึ่ง เพื่อการขายมนต์คุ้มครอง อีหมิงและแม่ของเขา เหวินเทียนยืนอยู่ที่หอคอยสูงของคฤหาสน์ใบหน้าคมเข้มเงยมองดวงจันทรา เขาสัมผัสได้ถึงไอสังหารที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจากตีนเขา ในห้องโถงกลาง อีหมิงนั่งอ่านหนังสืออยู่กับเหวินเทียนเขา สังเกตเห็นว่ามือของจอมมาสั่นเล็กน้อย
เหวินเทียนคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไร อาจเป็นเพราะว่าข้าใช้พลังปราณมากเกินไป งั้นข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อน
จู่ๆท้องฟ้าที่เคยปลอดโปร่งก็ถูกผ่าด้วยสายฟ้าสีทองสนั่นหวั่นไหวคฤหาสน์ทั้งหลังสั่นสะเทือน อาคมบังตาถูกฉีกออกเผยให้เห็นร่างของหลิงเฟิงและผู้อาวุโสที่ยืนลอยตัวอยู่กลางอากาศเบื้องหน้าคฤหาสน์
กูว่า เวนเทียน เลิกซ่อนตัวได้แล้ว ออกมาเผชิญหน้ากับความผิดที่เจ้าก่อไว้ในอดีตซะ
เจ้าเข้าไปซ่อนในห้องลับหลังตู้หนังสือนั่น ห้ามออกมาเด็ดขาดจนกว่าข้าจะเรียก สัญญาซีอีหมิง
แต่คุณ คุณกำลังอ่อนแอนะครับ
ข้าคือจอมมาอมตะ มนุษย์พวกนี้ทำอะไรข้าไม่ได้ รีบไป
เหวินเทียนผลักอี้หมิงเข้าไปในห้องลับก่อนจะก้าวออกไปที่ระเบียงพลังปราณสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าปะทะกับพลังสีทองของฝ่ายธรรมะ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรง กระบี่บินนับร้อยพุ่งเข้าหาเหวินเทียนราวกับหาฝน เหวินเทียนใช้พลังทำลายพวกมันจนแหลกละเอียด แต่เขาสัมผัสได้ว่าค่ายกลของผู้อาวุโสทั้งสามนั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิดพวกเขาสวดมนต์สะกดวิญญาณที่ทำให้พลังมารในตัวเขารุ่มร้อนราวกับถูกเผา หลิงเฟิง ไม่ได้เข้าร่วมสู้ในทันที เขากระโดดลงมาที่ระเบียงและมุ่งหน้าไปยังห้องที่อี้หมิงซ่อนตัวอยู่
ถ้าเจ้าแตะ ต้องเขาเมื่อไหร่ ข้าจะสับเจ้าเป็นหมื่นชิ้น
ข้าไม่ได้มาเพื่อฆ่าเขา ข้ามาเพื่อแสดงให้เขาเห็นว่า ความรักของปีศาจอย่างเจ้านั่นแหละ ที่จะนำความตายมาสู่เขาจริงๆ
อีหมิงที่แอบมองอยู่หลังบานประตูห้องลับตัวสั่นด้วยความขัดแย้งเขาเห็นหวินเทียนถูกผู้อาวุโสทั้งสามรุมทำร้ายจนเริ่มมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากจอมมารผู้ไร้เทียมทานกำลังจะพ่ายแพ้เพราะมัวแต่พะวงถึงความปลอดภัยของเขาที่อยู่เบื้องหลังอีหมิงตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่าหากเขายังหลบซ่อนอยู่แบบนี้หวินเทียนจะไม่มีวันใช้พลังได้อย่างเต็มที่เขาตัดสินใจก้าวออกมาจากห้องลับท่ามกลางสายตาของหลิงเฟิงและผู้อาวุโสทั้งหลาย
หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าทำร้ายเขา